วันนี้เรามีเรื่องเล่า มาเรื่องหนึ่งชิวๆคือวันนี้เราได้เห็นเคสของอันนี้ขอพูดได้ไหมเก่ง
ได้
เกี่ยวกับแม่มึงเข้าโรงพยาบาลก็คือแน่นแน่นหน้าอกใช่ไหมเกี่ยวกับเกี่ยวกับความดันใช่ไหม
อ่ะ ใช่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 
เออน้องกูอยู่ปะวะน้องกูตายไปแล้วปะเนี่ย
อยู่พี่อยู่
โอเค
เสียงไม้ไม่เอา
ต่อเลยต่อเลย
<laughs> กูนึกว่าน้องกูดูดไปในไมน์คราฟแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เรื่องราวมันจะประมาณว่ามันมีช่วงหนึ่งในตอนนั้นตอนนั้นน่ะมึงกับกูยังไม่ได้คุยกันจริงจังไอ้เก่งแต่กูเห็นงานมึงแล้วมึงอะดูกูมาตั้งนานแล้วตั้งแต่มะม่วงข้างบ้านแรกๆแล้วอันนี้กูรู้คือตอนนั้นมันประมาณช่วง2
อ่ะฮะ ใช่
ปีที่แล้วมั้งเป็นช่วงที่กูเนี่ยก็ทำงานปกติเลยคือเป็นคนนอนดึกนอนน้อยแล้วก็
นี่ได้เฮียพูดง่าย
ดีดนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่ชอบกินข้าวกินอาหารอะไรแบบกินมั่วคือแบบหิวอะไรกูก็กินไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีตารางอาหารไม่อะไรคือไม่ดูแลตัวเองอ่ะคือหิวก็แค่กินอ่ะ
ๆอ่า ปกติว่าผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่หิวก็แค่กินไม่มีก็แค่อดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปซื้ออะไรประมาณเนี้ยมันจะประมาณนั้นในสมัยก่อนนะแล้วกูเป็นโรคประเภทหนึ่งคือจะมีปัญหาคือการย่อยของกระเพาะเนี่ยทำงานผิดปกติพอเรานอนน้อยอ่ะมึงเข้าใจไหมว่าเวลาคนเราแม่งนอนน้อยร่างกายมันจะ
อืม
drop อ่ะ
ใช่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 อันนี้เรื่องจริง
พอร่างกายมัน drop อะทีเนี้ยทุกอย่างมันจะทำงานไม่เต็ม 100%
เป็นปกติ
ไม่ว่าจะสมองกระเพาะคือกูไม่รู้นะมันเคยมีคนคนหนึ่งพูดมาว่ามันจะมีอวัยวะหรือว่าชิ้นส่วนในร่างกายเราอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละจะหยุดทำงานไป ไม่รู้ชิ้นไหนบ้างนะในตอนที่เราหลับอะมันหยุดพักแล้วมันก็จะฟื้นฟูของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ของมันอะทีนี้มันมีช่วงหนึ่งคือตอนนั้นกูก็ใช้ชีวิตตามปกติกูแหละคือกินดึกดึกนอนน้อยๆอย่างเงี้ยร่างกายก็เหมือนว่าทำงานแบบเพี้ยนๆออกเพี้ยนๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยกูตื่นเช้ามาในตอนนั้นอะคือมันเป็นวันวันหนึ่งตื่นมาแล้วกูแน่นหน้าอกมากแน่นแบบว่า
อ่า อืม
หายใจไม่ออกทำทุกอย่างนะคือแบบเอ้ยกูคงจะแบบจมูกกูมันคงตันหรอมั้งคงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหายใจไม่ค่อยออกพอมันหายใจไม่ออกเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากมันก็ยังพอมันหายใจพอออกเว้ยแต่ว่ามันรู้สึกตันทีนี้เราก็ใช้ชีวิตของเรา
ไม่สะดวก
ปกติใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอตื่นมาได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเริ่มหายใจได้ไม่ค่อยออกหนักกว่าเดิมสูดเข้าไปก็สูดไม่เข้าอะสูดอากาศเข้าจมูกก็มันไม่เข้าอะมันก็เอาออกไม่ได้มันเหมือนจมูกแม่งตันไปอะแล้วทีนี้สิ่งที่หนักเลยก็คือมันแน่นอก ต้องยกออก
อย่าเอาไว้นานไปในใจถลอก
คือมันจี๊ดมันจี๊ดมากมันจี๊ดตรงอกเหมือนแบบเหมือนโดนพันปักษาทิ่มที่อกอะไรเงี้ยเหมือนโดนอะไรสักอย่างกูรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าโคตรเจ็บเลยตอนนั้นแบบเจ็บชิบหายเลยแบบเฮ้ยทำไมมันเจ็บขนาดนี้วะไม่เข้าใจกับตัวเองเว้ยไอเราก็ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกูเจ็บอกจี๊ดมากไม่ไหวอ่ะแม่ง
เออ เป็น งอ
มันงอเลยเว้ยมันแบบว่าลง
งอตัวก็เจ็บแล้วนะ
ไปแบบคุกเข่าอ่ะแทบจะแบบโมกของตัวเองแล้วแบบอู้อู้อู้อย่างเงี้ยไม่ไหวเว้ยเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกทีนี้กูต้องหายใจทางปากดูดอากาศเข้าปากแล้วก็ฮอ อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ย กูเกิดอะไรขึ้นกับกูตายแล้วหรือเปล่านั่งคิดกูตายแน่กูตายมาเนี่ยคิดว่ากูยังไงกูก็ต้องตายอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะคือคิดไปแล้วกูอาจจะตายได้ไอเราก็แบบแม่งเจ็บอกและแม่งเริ่มเจ็บตรงหัวใจมันเริ่มเจ็บหัวใจ
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะเจ็บข้างๆข้าง
มันเริ่มเจ็บหัวใจเราคิดแล้วเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกูอันนี้เกินไปหรือเปล่าอะไรเพราะว่าทำงานหนักมาไอช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่แบบกูทำงานหนักมากแบบหนักหนักเหี้ยๆเลยกูก็เลยแบบ
ๆอ่า
<coughs> เจ็บมากทีนี้ก็โอ้ยคิดไปเลยเปิดโทรศัพท์อัดวิดีโอ <laughs> อัดวิดีโอแล้วก็พูดสั่งลากับโลกอารมณ์เบียวมันเข้าเต็มสูบอะแบบอัดโทรศัพท์แล้วก็พูดแบบผอบอะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมแต่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้ว่าผมรักทุกคน
คุณแจ็คกี้
เนี่ยมึงคิดดูกูสั่งเสียกับแฟนกูกับครอบครัวกูกับเพื่อนกูทุกอย่างบนโลกใบนี้กับ FC กูแบบกูพูดแล้วไม่รู้ว่าผมเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าผมกำลังจะจากโลกนี้ไปผมอยากจะบอกว่าผมดีใจที่ผมได้ทำเต็มที่มาทุกวันนี้แล้วก็มันถึงเวลาของผมแล้วล่ะที่อาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ช่วงเวลาผมอาจจะสั้นเกินไปหรืออะไรผมคิดว่าผมจะไปได้ไกลมากกว่านี้แต่ผมก็มาได้แค่นี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคือมึงเข้าใจไหมถ้ากูตายอ่ะกูอยากจะให้แบบว่าโทรศัพท์กูมันเป็นแหล่งที่แบบว่าใครมาเล่นอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่แบบคนในครอบครัวกูหรืออะไรเงี้ยอยากจะให้เขาโพสต์หรือแชร์ออกลงโซเชียลว่าก่อนกูจะตายกูพูดอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยกูอยากจะทำแบบนั้นไงซึ่งกูเคยทำมาก่อนไงคือแบบว่าเคยเก็บเอาไว้แล้วเป็นชั่วโมงไงแต่กูดันไม่ตายไงกูไม่ตาย <laughs> กูก็เลยลบคลิปทิ้ง <laughs> เจ็บคอแดกน้ำกัน
นี่จะตายแล้วเนี่ย
<coughs> ทีนี้กูก็
อันนู้นยังไม่ตาย
ไม่ไหวเว้ยกูก็เลยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์กูโทรไปหาแฟนกูใช่ไหมบอกว่าเธอเขาเจ็บหน้าอกเขาไม่ไหวแล้วเขารู้สึกว่ามันหายใจไม่ออกเขาเจ็บหัวใจมากไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะแต่อยากจะบอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บวางสาย <laughs> เบียว
เบียวข้างสุด
โคตรเบียวอะ <laughs> กูก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์คือแฟนกูก็โทรตามนะแบบแกเป็นอะไรแกอะไรกูก็บอกว่าเอ้ยไม่ว่างคุยตอนนี้พูดไม่ได้มันแบบมันจุกมันแบบมันพูดไม่ออกเลยเว้ยมันอยากขับรถอยากไปโรงพยาบาลอย่างเดียวสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นก็แบบขับ GD ตอนนั้นขับ GD แล้วมึงนึกสภาพนะคือ GD กูแม่งเป็นหลังแข็งอะ
สะเทือน
มึงคิดดูหน่วยเองรู้ใช่ไหมหลังแข็งคืออะไรเองเล่นฮาร์เลย์เองรู้อยู่แล้ว
รู้พี่โช้คไม่มีเลยจ้าเหล็กล้วน
นั่นแหละ แล้วเองคิดดูเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจอยู่แล้วหายใจไม่ออกแล้วขับรถหลังแข็งไปโรงพยาบาลระยะทางประมาณ18โลอ่ะ
เจอลูกน้ำสักลูกหนึ่งก็อู้
แล้วไอ้ทางที่ไปเนี่ยมันลุกลกลุงลังเอาเรื่องนิดนึงแต่ก็ไม่หนักมากมันจะมีช่วงนึงที่แบบว่ามันลกแป๊บเดียวประมาณไม่ถึงโลหรอกมันลกกูก็ขับรถไปกูก็กระแทกแล้วกูก็
อย่างเงี้ย
หายใจแบบทางปากอะหมวกกันน็อกไม่ใส่ด้วยเพราะว่าแบบหายใจไม่ออกก็เลยแบบขับไปงั้นแล้วก็กระแทก จะตายอะไอ้เหี้ยแบบจอดมอเตอร์ไซค์นะเว้ยจอด GD ไว้ข้างถนนนะลงไปนั่งข้างทางแล้วก็หายใจอยู่แบบใช้ปากหายใจแบบ <gasps> อยู่เงี้ย แบบนั่งคิดอะแบบเฮ้ยกูตายแน่เลยว่ะกูตาย <laughs> ตายแน่นอน
แล้วเราทำไง
นี่กูจะตายจริงๆเหรอเนี่ยกูบอกกูจะตายจริงๆเหรอวะเฮ้ยมันแบบแล้วอันนี้ยังไม่พีคนะพอกูขับรถไปโอ้ยด้านด้นไปประมาณ18โลขับรถไปโรงพยาบาลตอนไปลำลูกกากูไปโรงพยาบาลลำลูกกาเพราะว่าสิทธิ์กลัวอยู่ที่ลำลูกกา30 บาทรักษาทุกโรคอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงคิดดูคนหายใจแบบกำลังจะตายกูเดินมาหอบอ่ะคนแม่งไอ้หนูหนูหนูเป็นไรไอ้รถไอ้นั่นอ่ะจะเป็นคนที่แบบอยู่ตรงหน้าประตูอ่ะเขาจะแบบมาถามอ่ะเฮ้ย
เวทเม
แบบเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะมึงเป็นอะไรเนี่ยผมเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจครับหายใจไม่ค่อยออกผมต้องหายใจทางปากเดียวเลยจมูกผมไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเขาเอ้ยนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเขาให้กูนั่งรถเข็นเว้ยกูก็นั่ง
เออ
แล้วกูแบบเหมือนคนจะตายอะแบบขาดออกซิเจนอะเหมือนปลาแบบขึ้นมาบนบกแล้วแบบพะงาบพะงาบอยู่งั้นอะจนแบบว่ากดบัตรคิวแล้วกูต้องรอคิวแต่โชคดีไปวันนั้นอะคิวกูมันประมาณ5คิวมันดีที่ว่าคนมันน้อยโอ้โหไปนั่งรอเลยอยู่หมอก็เข็นรถกูเข้าไปบอกเป็นอะไรคะไปเจอพยาบาลแบบเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็แบบเป็นผู้หญิงธรรมดาบอกเขาคือผมเจ็บหน้าอกมากครับผมจี๊ดมากแล้วก็เจ็บหัวใจตอนนี้ผมหายใจทางจมูกไม่ได้เลยผมไม่รู้เป็นอะไรมันหายใจได้แต่ทางปากก็กูก็พูดไปก็ผมหายใจได้แต่ทางปากครับ ผมไม่รู้ผมเป็นอะไร อย่างเงี้ยแบบเหมือนคนเงี่ยน
หมอเสียว
หมอ
แบบ
หมอเส
อ๋อ หมอ ทีนี้กูก็ได้รับบัตรคิวเขาก็วินิจฉัยว่าแบบเป็นอะไรวะเขารู้เขาเห็นว่ากูอ่ะมันเหมือนหนักเว้ยแบบอาการมันไม่ใช่อ่ะคือคนแม่งสามารถตายได้ตลอดเวลามึงเข้าใจไหมทีนี้เขาคิดว่ากูอ่ะหนักเกินไปเขาก็เลยให้ไปที่ห้องเอ็กซเรย์เฮ้ยกูเอ็กซเรย์เลยนะเว้ย
อืม
เขาให้กูไปห้องเอ็กซเรย์ทีนี้กูไปเอ็กซเรย์แล้วผลตรวจอ่ะมันจะออกมาประมาณ30นาทีที่นู่นนะที่อื่นกูไม่รู้ว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงหรืออะไรบางที่มันแบบว่าเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บมันได้ใบมาเลยอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่ของกูมัน30นาทีในระหว่าง30นาทีเนี้ยเขาให้กูไปที่ห้องตรวจคลื่นหัวใจตรวจคลื่นหัวใจนะเว้ยร้อยวันพันปีกูเกิดมาตอนนั้นอายุประมาณ
โดน ฟิล์ม
19-20 กูยังไม่เคยใช้เครื่องตรวจหัวใจเลยไม่เคยทำมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นยังไงกูรู้แค่ว่ามันอาจจะแบบจะมีแบบเหมือนเรดาร์เรือติ๊ดติ๊ดกราฟขึ้นน่ะอย่าปูตรอส
Я был прав, но несчастлив. Разбуди.
เหี้ยอะไรเงี้ย <laughs> มันอาจจะขึ้นมางั้นแบบขึ้นมาเป็นกราฟหุ้นอะไรเงี้ยกูรู้แค่นั้นอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนั้นแล้วก็แบบหัวใจมึงเนี่ยเต้นดีนะอะไรอย่างงี้ขึ้นแบบปกตินะอะไรเงี้ยอ่ะกูก็ไปห้องตรวจหัวใจสิ่งที่กูแบบกูกลัวที่สุดในการเข้าห้องพวกนี้มันไม่ใช่เครื่องเทคโนโลยีหรืออะไรแต่มันคือหมอ
อ่ะ ว่าอะไร
ไม่ต้องห่วงครับเครื่องโรงพยาบาลเราใหม่อยู่แล้วหมอก็ใหม่เช่นกัน
ประมาณนั้นไม่ต้องห่วงครับเครื่องเราใหม่คนที่เราตรวจล่าสุดเนี่ยคือหัวใจไม่ดีตายไปแล้วอะไรแบบ
แต่ไม่เป็นไรครับหมอก็ใหม่เหมือนกัน
แล้วก็ใส่ AirPods แล้วแบบวิธีการตรวจคลื่นหัวใจ
เครื่องทั้งใหม่หมอก็ใหม่ กูเข้าห้องไปกูได้เข้าห้องพิเศษเป็นห้องตรวจคลื่นหัวใจโดยเฉพาะกูก็เข้าไปกูไม่เคยคิดเคยฝันว่าโรงพยาบาลนี้จะมีของดีไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ดีนะ
กูเจอพยาบาลอย่างบึ้มแบบ
อ่า
มึงเคยดูไอ้หน่วยมันรู้ไอ้หน่วยมันพอเข้าใจอยู่ไอ้เก่งมึงก็น่าจะพอรู้กูว่าพวกมึงพอรู้คือมึงเคยเห็นอนิเมะนมเบิ่มๆใช่ไหม
เคยอยู่พี่
เออประมาณนั้นเลยแบบอุ้มไม่อูมอ่ะอันนี้บึ้มเลยอ่ะบึ้มบึ้มแบบโอ้โหเสื้อนี่แบบกระดุมแทบจะฉีกอ่ะถ้าเป็นกระดุมแม่งพูดได้แม่งก็คงแบบโอ๊ยโอ๊ยกูจะ
บ่อย
มันบึ้มมากอ่ะแล้วใหญ่แล้วขาวสวยนะไม่ใช่น่ารักนะแต่เป็นสวยกูไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่กูเข้าไปคือแบบบึ้มมากแล้วกูอยู่กับเขา2 ต่อ 2ในห้องและเป็นห้องที่เล็กๆมากอ่ะมันเหมือนห้อง1x1หรือ2x2อ่ะคือเป็นห้องเหลี่ยมๆเว้ยมีแค่เตียงแล้วก็มีแค่เครื่องตรวจหัวใจแค่นั้นแล้วก็ไม่มีโต๊ะแบบหมอหรืออะไรเลยนะมีแค่แบบรถเข็นกูอยู่กับเขา2 ต่อ 2อ่ะแล้วห้องนั้นอ่ะไม่มีใครเข้าเว้ยเพราะว่าห้องนั้นอ่ะมันไม่มีใครมาตรวจแบบคลื่นหัวใจอะไรขนาดนั้นอ่ะคือมันน้อยมากวันหนึ่งอาจจะมีมาแค่คน2คนอะไรเงี้ยแล้วกูได้เข้าไปมึงนึกสภาพนะแล้วมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนยังไง
ความคิดต่ำตมแน่นอน
เออความคิดกูมันแบบมันส้นตีนอยู่แล้วอ่ะมึงเข้าใจใช่ไหมกูเข้าไปอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาบอกกูว่าถอดเสื้อผ้าด้วยค่ะกูเฮ้ยถอดทำไม แล้วมึงคิดดู
เข้าทาง
กูเขินอ่ะกูเขินแบบถอดเสื้อผ้าเขาน่ารักเว้ยเขาสวยอ่ะสวยแบบสวยเลยแล้วแบบบึ้มเหมือนกูมองแต่ของเขาตลอดอ่ะแล้วในขณะที่กูพังงาบพังงาบแล้วกูก็มองเขาอ่ะ ไม่
โรคจิต
เขาแบบว่าเออมึงเป็นอะไรมึงไม่ได้เจ็บอกใช่ไหมอันนี้คือมึงอยากใช่ไหมกูก็พูดไม่ได้ว่าหมอผมไม่ได้หื่นใส่หมอนะแต่ผมเป็นอย่างนี้จริงๆกู
หมอกูไม่เห็นเขา
เขาก็แบบเข้าใจกูอธิบายเขาฟังไปว่าเออผมเป็นประมาณนี้ผมหายใจไม่ออกผมต้องหายใจทางปากเขาก็เดินไปเอาเครื่องเขามาทีนี้มึงเข้าใจไหมว่ากูเป็นพวกสงสัยอ่ะกูชอบเทคโนโลยีอ่ะกูก็มองเครื่องแล้วกูก็ชวนเขาคุยเฉยเลย <laughs> แบบเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ไปครับอ๋อเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับอยู่กลางๆอะไรเงี้ยพูดแบบกูปกตินะเขาก็เออน่ารักดีพูดการทำงานมันเป็นไงล่ะครับคือแบบ <laughs> ในขณะที่กูแบบพังงาบพังงาบกูถามก็เฉยเลยการทำงานมันประมาณไหนนะครับผมสนใจในเครื่องนั้นมากเลย
อยู่ๆก็อยากเป็นหมอเหี้ย
<laughs> พยาบาลแม่งคงแบบมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงจะตรวจไหมคลื่นหัวใจมึงอะ <laughs> กูก็
สรุปไอ้เหี้ยมาเป็นเซลล์ขายเครื่องไอ้เหี้ย
<laughs> กูเลยถอดเสื้อออกเออแล้วเขาก็เอาไอ้มันเป็นสายไฟแล้วเขาไม่รู้ว่ามันมาติดตามตัวกูอะ
อ๋อแล้วมันจะมีเทปแปะเหมือนในหนังปะ
เออใช่ใช่เขาติดกูประมาณ 4-5 จุดหรือ6 จุด4 ถึง 6 จุดเนี่ยแหละคือติดตรงแบบข้างบนตรงหัวใจตรงอะไรแบบเต็มไปหมดเลยตรงแขนก็ติด
ชีพจรอ่ะที่มันมีชีพจรอ่ะ
ใช่ใช่ตรงที่มีแบบชีพจรมันเราสามารถเช็คได้อย่างเงี้ยเออเขาแปะหมดเลยเว้ยทีนี้เขาก็บอกให้กูนอนแล้วก็ทำใจให้นิ่งๆมึงคิดว่ากูจะนิ่งได้เหรอ <laughs> พยาบาลบึ้มแล้วก็แบบก้มหน้ามามึงนึกสภาพมาก้มหน้ามาติดจับมึงนึกสภาพดิมือเขาอะเขาไม่ใส่ถุงมือเขาไม่อะไรเลยเว้ยเขาแบบมือแบบขาวๆแหวนเหวินไม่ใส่อะไรเลยเล็บไม่ยาวมากแบบจับกูแล้วลูบแบบแปะอะไรอย่างเงี้ยจับมือกูแล้วแปะแปะแล้วแบบแล้วกูก็มองเขาอะมองแบบสิ่งเดียวเลยที่กูกลัวหัวใจกูจะเต้นแรงเกินไปหรือเปล่ากูอาจจะตาย
ควยข้าง อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยกูก็ให้เขาตรวจเขาบอกว่าจะใช้เวลาตรวจประมาณ1 ถึง 5 นาทีก็คือให้กูนอนอยู่กูก็นอน แล้วเขาก็ยืนมองกูแบบยืนแบบน่ารักน่ารักเลยยืนแบบเอากุมมือไว้อะประมาณเนี้ยมึงไม่เห็นภาพอยู่แล้วแหละคือเอามือกุมไว้แล้วก็วางไว้ตรงเป้าเขาอะดูกูอยู่ใช่ไหมแบบรอเครื่องเขาก็ดูเครื่องคลื่นอะไรเงี้ยติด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 อะไรของเขาทีนี้เขาก็ถอดเครื่องออกกูต้องตรวจหัวใจเลยเหรอวะคือแบบว่ามันแค่แบบมันจี๊ดอกมันจี๊ดหัวใจนิดเดียวกูเป็นโรคหัวใจวะคิดแล้วแบบกูตายแน่นอน <laughs> มันมีแต่แบบสิ่งที่ทำให้กูรู้สึกว่ากูเข้าใกล้ความตายขึ้นเรื่อยๆแบบยมทูตคงจะแบบว่าไอ้เจ๊กเดี๋ยวมึงโดนกูโจยตะปุกกับแอร์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย Welcome to hell อะไรเงี้ยกูตายแน่นอนยังไงกูก็ตายอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแม่งสั้นเหลือเกินชีวิตฉันอะไรเงี้ยหมอก็ใช้เวลาประมาณนาทีกว่าตรวจปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเขาก็ดึงออกแบบว่าเขาไม่ได้ดึงทีละชิ้นนะเขาดึงแบบรวดเดียวปึ๊ดออกไปเลยดึงของกูปึ๊ดออกไปกูอะไรวะไอ้เหี้ยตอนติดเนี่ยติดทีละอันแต่ตอนดึงกูนี่ดึงอย่างกับดึงต้นหอมต้นผักชีเลยไอ้เหี้ย
แล้วสรุปผลออกมาเป็นไง
ทีนี้เขาก็ปริ้น ผลการสแกนคลื่นหัวใจแล้วมึงคิดว่ากูจะรู้เรื่องเหรอกูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นพวกเนี้ยพวกกราฟกูไม่ได้เรียนสายเนี่ยถ้ามีคนมาถามกูว่าทำไมมึงเรียนช่างวะแล้วกูตอบกลับไปว่าอ๋อที่กูเรียนช่างเนี่ยพวกกูอยากเป็นหมอเนี่ยขำตายห่าเลยนะเว้ยเขาก็เอาให้กูดูแล้วเขาก็ชี้คลื่นหัวใจก็ปกตินะคะแต่ว่ามีจังหวะ <laughs> มึงเข้าใจไหม
มันมีคำว่าแต่
ขนกูแบบขนกูแม่งลุกวืดขึ้นมาแล้วแบบแต่ว่าในช่วงท้ายๆของการเต้นเนี่ยสัญญาณของหัวใจเนี่ยมันเพี้ยนนะมันเพี้ยนหลายจุดมากเลยกูก็บอกโอ้ตายกูตายแน่นอน Welcome to hell ยังไงกูก็ตายกูโอ้ไม่นะแม่ กูได้แม่เตรียมตัวแล้วตายแน่นอนกูตายกูไม่รอดนั่งคิดตอนนั้นเศร้ากับชีวิตอะแบบกูนั่งคิดในใจนะที่มันเต้นไม่ดีเนี่ยคือกูมองของเขาหรือเปล่าหรือว่าหัวใจกูมันเต้นแรงแล้วเลือดมันสูบฉีดลงไอ้จ้อนกูแล้วกูแข็งอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เขาตรวจกูกูก็มองเขาแล้วกูก็จินตนาการแบบโอ้โหพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจจะแข็งหัวใจเต้นแรงไปผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการตรวจมันฟ้องอะว่าแบบว่าไอเนี้ยมันกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับกูอยู่นะอะไรเงี้ยผลตรวจออกมาแบบตอนแรกมันหัวใจมันเต้นปกติแต่หลังๆมาปุ๊บมันเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยโหกูเครียดเลยนะเว้ยเก่งหน่วยตอนนั้นแบบกูเครียดแบบเครียดเลยแบบหัวใจกูเต้นผิดจังหวะหัวใจกูเต้นไม่ดีอะไรเงี้ยมันแบบคลื่นสัญญาณไฟฟ้าหรือคลื่นในหัวใจมันเพี้ยนมันแปลกไม่ใช่เรื่องปกติคือมันไม่เหมือนเดิมอะกูก็เลยแบบ
เออ มันมีเล็กๆน้อยๆไง
มันเครียดแล้วเว้ยคือเรื่องหัวใจอ่ะมันแบบกูคิดแล้วว่ากูเกิดอะไรขึ้นกับกูวะกูจะตายไหมเนี่ยนั่งคิดตอนนั้นนะ
อืม
ก็ส่งข้อความไปให้แบบคนทางบ้านว่าคลื่นหัวใจอ่ะผิดปกติเขาก็เป็นห่วงกูเนาะแต่ทุกคนก็ทำงานกันอยู่เพราะตอนที่กูออกมากูไม่บอกใครเลยกูขับรถออกมาเลยแบบแม่งไม่ไหวอ่ะไปที่ไปรอไปนั่งรอแต่เนี้ยเราต้องรอเอกสารเกี่ยวกับเอ็กซเรย์ตัวกูใช่ไหมแต่เขาเอ็กซเรย์อ่ะคือเขาเอ็กซเรย์ที่ท้องกับเอ็กซเรย์ตรงอกอ่ะอกถึงท้องอ่ะเอ็กซเรย์แค่ตรงนี้ทีนี้กูก็นั่งรอผลการเอ็กซเรย์ประมาณไม่ถึง20นาทีนะก็มาแล้วเขาก็เรียกกูเข้าไปในห้องผลการเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกกูว่า กูเป็นอะไรอย่างเงี้ยกูก็ได้ผล แบบ make sure กูก็นั่งแบบนั่งทำใจแล้วแบบกูน่าจะตายจริงแบบหรือไม่ก็เหลือเวลาไม่กี่วันหมอก็แบบทำหน้าเครียดๆแบบผลการเอ็กซเรย์ออกมาแล้วนะครับคุณพีรพัฒน์อะไรเงี้ยมานั่งดูกันเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะกูแบบเครียดเลยหมอแม่งพูดแบบเดี๋ยวหมอให้ดูนะเดี๋ยวหมอจะชี้ให้ดูว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยมึงคิดว่าวินาทีนั้นถ้าเป็นมึงมึงจะรู้สึกไงวะ
ตื่นเต้น กูตาย
ตื่นเต้น
ใจแม่งตุบตับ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 
น่า
ต้องกลัวว่าตัวเองเป็นอะไรสักอย่าง
ใช่มันต้องคิดแล้วว่าแบบว่าเราจะตายวันไหนอะไรเงี้ยเรากลัวใช่ไหมตอนนั้นนะ
อืมใช่
คือกูคิดแล้วว่ากูอาจจะตายจริงผลเอ็กซเรย์ให้กูดูแล้วเขาก็ชี้ไปตรงอกกูกับตรงหัวใจกูบอกว่าตรงอกเนี่ย มันมีการ ขยายที่แทบจะไม่ต่างจากเดิมนิดเดียวมากแล้วก็ตรงหัวใจเนี่ยปกติไม่ได้มีอะไรคือที่คุณหายใจแล้วคุณเจ็บเนี่ยแล้วคุณหายใจไม่ค่อยออกเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเส้นเลือดมันแบบอาการเหมือนแม่งเป็นเหี้ยทักอย่างนึงอ่ะมันทำให้หายใจลำบากอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องหายใจทางปาก คือมันเหมือนแบบมันพองขึ้นหรืออะไรประมาณเนี้ยเราก็นั่งคิดแล้วโอ้โหกูหนักเลยทีนี้หมอบอกทีนี้เราลองมาดูทางด้านแบบช่วงท้องคุณนะคือเราเอ็กซเรย์มาแล้วหมอก็เลยพูดว่า
อืม
คุณเป็นกรดไหลย้อนครับ
ฮะ
<laughs> หมอบอกคุณเป็นกรดไหลย้อนครับ <laughs> ไอ้เหี้ยฮะหมอ กูเจ็บหัวใจกูแน่นอกกูหายใจไม่ออกกูเป็นกรดไหลย้อนเหรอบอกใช่ครับคุณเป็นกรดไหลย้อนการทำงานของกรดในกระเพาะคุณหรือว่ากระเพาะคุณทำงานไม่ปกติมันผิดเพี้ยนหมอไม่พูดตอนนั้นกูแบบกูนั่งเหวอผมไม่ได้เป็นอะไรหนักใช่ไหมครับหมอไม่คุณก็เป็นกรดไหลย้อนมึงเข้าใจไหมกรดไหลย้อนเคยเป็นแต่ไม่เคยเป็นแบบเนี้ยที่มันแน่นอกและเจ็บหัวใจอ่ะกูไม่เคยเป็น
ผี
เข้าใจปกติมันแค่เพิ่มปมไม่ใช่เว้ย
มันแบบ มันแค่ระบมแต่เนี่ยแม่งหนักเลยแบบหมอผมเป็นกรดไหลย้อนจริงเหรอใช่ครับเนี่ยผมเอ็กซเรย์แล้วผมดูตรงช่วงกระเพาะอะไรของคุณนะแม่งบิดเลย
ไหลย้อนอะ
<laughs> หมอบอกมันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยกินอาหารไม่ค่อยถูกลักษณะแล้วก็คุณนอนน้อยหรือเปล่าถามกูใช่ครับผมนอนน้อยใช่คุณนอนน้อยแล้วคุณเผลอไปกินของแบบตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ใช่ไหมอาการมันก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วทำตอนแรกอะแรกๆมันไม่เป็นไรแต่พอคุณทำไปบ่อยๆอย่างเงี้ยอาการมันเลยออกอะไรเงี้ย เราก็บอกใช่ครับเป็นอย่างที่หมอพูดคุณเป็นกรดไหลย้อนครับเดี๋ยวผมเขียนใบสั่งยาให้เรียบร้อยกูได้ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายเด้ามาอย่างเงี้ยกูได้แอนตาซินได้ยาแบบเกี่ยวกับโรคกระเพาะมาเต็มกูกินไปได้ประมาณ2ชั่วโมงเรียบร้อยกูป๋อเลยกูกลับมาหายใจทางจมูกได้แต่ยังไม่
อืม อืม อาหาร
100% แต่หายใจได้แล้วอกหายเจ็บแล้วหัวใจหายเจ็บแล้วแต่หายใจยังลำบากอยู่เรียบร้อยผลปรากฏว่าผมเป็นกรดไหลย้อน ไม่ตายกูไม่ตายว่ะเพื่อน
ยังดีแล้วยังเหลือชีวิตมาแต่ความเบียวนั้นก็จะลดลงหน่อย
<laughs> ความเลียวในตอนนั้นก็จะลดลงหน่อยคือไม่กินห้าวเหมือนตอนนอนแล้วละการนอนก็จะฟิกเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนอนดึกเหมือนมึงกับกูเนี่ยตอนนี้เนี่ยเที่ยงคืนกว่า
เธอไปกันแล้วพอยังเสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดีเธอไปกันหนุ่มแบดบอยที่ชื่อทอยเศรษฐีที่ย่านอารี